สวัสดีค่ะ มาค่ะมาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนกระถางบอนสีบ้านแล้วเนาะค่ะอ่าช่วงนี้แม่กำนันเปลี่ยนกระถางบอนสีรัวๆเลยเด้อค่ะ ยังบ่ได้แล้วยังอีกหลายอยู่ดอกค่ะ <laughs> กะอ่าเปลี่ยนกระถางไปพร้อมเอามาให้อาหมู่เบิ่งไปพร้อมเนาะค่ะเนาะค่ะ มาเบิ่งต้นนี้อ่าต้นนี้ของแม่กำนันต้นต่อไปสิเป็นต้นอีหยังเนาะว่าซั่นนี่เนาะค่ะเนาะต้นนี้เป็นบอนกาบเด้อค่ะเด้อนี่ ก่อนสิเปลี่ยนกระถางกะมาเบิ่งลักษณะของต้นบอนแม่กำนันก่อนเนาะ บอนต้นนี้เป็นบอนกาบเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ อ่า ถ้าแม่กำนันบ่เอามาให้เบิ่งสุต้น กะสิบ่ฮู้เด้ว่าแม่กำนันก็มีบอนกาบอ่ะแล้วก็ผู้บ่ฮู้ก็สิก็สิบ่ฮู้อีกว่าบอนกาบเป็นจังใดเนาะ มาเบิ่งลักษณะของบอนกาบเนาะค่ะ นี่ อ่า อันนี้บอนกาบมาเบิ่งลักษณะใบเขาก่อน อ่าก็มีรูปทรงใบเป็น เป็นรูปหัวใจเนาะค่ะ ทรงหัวใจ ก็มีพื้นใบสีเขียวเนาะ เนี่ยเป็นมีมีพื้นใบสีเขียว เส้นใบสีกระดูกใบสีเขียว เส้นใบสีเขียว ตรงสะดือสีแดงเนาะค่ะ ตรงสะดือสีแดง หูชิดเนาะค่ะ หูชิด หูชิด ฉีกถึงสะดือเนาะค่ะ อันนี้ทั้งต้นยังเป็นสีเขียวอยู่เด้อค่ะ นี่ อ่า อันนี้คือ หน้าใบเขาเนาะ หลังใบก็เป็นแบบนี้เนาะค่ะนี่ หลังใบ หลังใบจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ก้านใบ ก้านใบก็สี อ่าบ่แม่นสีเขียวเนาะ ออกสีน้ำตาลอ่อนๆ อมชมพูจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็ที่พิเศษลักษณะพิเศษของบอนกาบ ก็คือ ความเป็นบอนกาบ เขาเอื้นว่าแข้งเนาะค่ะ มีระยางเนาะที่ขาที่ก้านใบเนาะ เอื้นว่าแข้งเด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้ถ้ามีแข้งแบบนี้เพิ่นสิเอื้นบอนกาบเนาะค่ะ เนี่ยแต่ละก้านใบ ก้านใบออกมาขึ้นมาแบบนี้ ก้านใบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มี อ่าแข้งออกมาแบบนี้ สิเอื้นว่าบอนกาบเนาะค่ะเนาะนี่ มีแข้งนี่ค่ะ บอนกาบเด้อค่ะต้นนี้ อะบอนกาบต้นนี้ กะ อนาคต อนาคตต้องเปลี่ยนสีแน่นอนเลย เพราะว่าเขายังบ่ทันได้กัดสีเนาะค่ะ เขาเป็นต้นเบบีอยู่เนี่ย ต้นเบบีอยู่ แต่ว่าเขาก็ทรงสูง เพราะว่าบอนกาบเป็น อ่าต้นที่สูงน่าสีงามแหละต้นนี้นะอนาคตเนาะนี่ ถึงสิเป็นสีเขียวแบบนี้ก็สร้างเพราะว่าเขาบ่ทันได้กัดสีเนาะอ่ะเป็นบอนประเภทกัดสี ถ้าเขากัดสีออกมาแล้ว กะกะบ่รู้ยังบ่ทันได้คาดเดาว่าเขาจะเป็นสีหยัง เดี๋ยวแม่กำนันก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะว่าบอนกาบต้นนี้ สิเป็นสีหยังเริ่มจากสีเขียวเนาะค่ะเนาะเริ่มจากสีเขียว ที่นี่ เขาก็ต้นใหญ่ ต้นใหญ่แล้วเด้แต่ว่ากระถางน้อยๆนึงเด้นี่ กระถางยังสามนิ้วอยู่เนาะค่ะ เนี่ย ก็เลยสิมาเปลี่ยนกระถางให้ แล้วก็สิเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ เพราะว่าแม่กำนันยังบ่ทันได้มีแม่พันธุ์อ่าต้นบอนกาบ หลายต้นเนาะ <laughs> ถามว่ามีมีอ่าแล้วไปก็มีอยู่แต่ก็บ่หลายต้นเนาะค่ะ อ่าต้นใหญ่แล้วก็มีเปลี่ยนกระถางให้ เอ๊รู้สึกว่าแม่กำนันก็สิเคยเปลี่ยนกระถางบอนกาบไปครั้งนึงแล้วเนาะก็ ย้อนเบิ่งคลิปแม่กำนันได้ว่าต้นนั่นเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะบอนกาบต้นนั้นตอนนี้ก็ใหญ่แล้วล่ะเออใหญ่แล้วแต่ทรงก็สิบ่สูงคือต้นนี้เด้ ต้นนี้ทรงสูงสูงสง่างามละหงปุ่นเด้ <laughs> งามอยู่เด้ค่ะเอานั่นแม่นบ่ นี่แม่กำนันเสียเบิ่งคักๆเด้อ นั่น อืมพี่เอียงก็มาเบิ่งน้ำอีกแล้วเนาะมาเบิ่งอ่าดินที่แม่กำนันสิปลูกมื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นดินใบไม้มักเนาะค่ะดินใบไม้มัก อ่า ใบไม้มักกับใบก้ามปูใบชมพูใบซ้ำซาเฮานี่ล่ะ มักด้วย อี เอ็ม เนาะค่ะแล้วก็ปุ๋ยคอกขี้งัวบ้านเฮานี่แหละเนาะที่นี่แม่กำนันสิเพิ่ม อ่าเพิ่ม ธาตุอาหารให้เขา ด้วยมูลไส้เดือนเนาะค่ะเพิ่มไป อันนี้มูลไส้เดือนเนาะกะใส่เพิ่มไปค่ะเพิ่มธาตุอาหารให้กับบอนเนาะค่ะอ่าปุ๋ยมูลไส้เดือน เป็นปุ๋ยเย็นเนาะค่ะเนาะเป็นปุ๋ยเย็นบ่มีอันตรายต่อพืชเนาะค่ะบ่ต้องหมักเนาะค่ะถ้าเป็น อาชีหมูขี้งัวนี่ต้องหมักก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเขาเป็นปุ๋ยฮ้อนเนาะอ่าถ้าเฮาเอามาใส่กระถางรวมๆกันแล้วสิเกิดความร้อนค่ะสำหรับขี้งัวถ้าปุ๋ยคอกถ้าเฮาบ่หมักเนาะ ขี้งัวเนาะค่ะถ้าเฮาบ่หมัก ที่นี่มันก็สิเฮ็ด เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาอ่า เป็นอันตรายได้เนาะ อาจสิถึงตายได้ก็มีเนาะถ้าใส่หลายๆแบบแต่ถ้าใส่หน่อยๆก็คือสิบ่เป็นหยังดอก เอ้าสมัยตะกี้เพิ่นเอาไปใส่ผัก เพิ่นก็บ่ได้หมักได้นะแม่กำนัน ปสิวา <laughs> แม่นอยู่ค่ะตะกี้ใส่ใส่ผัก แม่กำนันก็เคยใส่ เอาไปไปเอา จากคอกแล้วก็ไปใส่เลยบ่ได้หมัก เอาไปปลูกผักไว้ยามเฮาหว่านเบี้ยผักเนาะแต่ว่า อ่าก็มาสังเกตตัวค่ะว่าแปลงผักเขาก็ เป็นแปลงที่ใหญ่แม่นบ่ล่ะเป็นแปลงใหญ่แล้วก็อยู่อ่า พื้นที่ที่กว้าง บ่ได้บ่ได้หนาเด้ แค่ห่อโรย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 บางๆแม่นบ่เขาก็บ่มีความแบบอ่ามาหมักหมมกันเขาก็บ่มีเขาก็บ่เกิดความร้อน มันก็เฮ็ดให้ผักเฮาซุ่ม อันนี้ก็คือเหตุและผลเนาะแต่ที่นี่พอเฮาเอามาใส่กระถางบัดนี้น้อยๆหลายๆแหง่กันอยู่บัดนี้ เขาก็สิเกิดความร้อนตัวอันนี้สิผิดหรือถูกเนาะแต่ว่าแม่กำนันก็คิดว่าแบบนั้นเนาะค่ะเพราะว่าเฮาเคยเฮ็ดอันนี้แม่กำนันก็เคยเฮ็ด เอามาใส่กระถางกับบอนคือบ่ขึ้นแท้เนาะมันคือเปื่อยมันคือเฉา อันนี้คือประสบการณ์เนาะค่ะเนาะจักสิถูกจักสิผิดพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะ <laughs> อันนี้มื้อนี้ก็สิใส่กระถางอ่ะหกนิ้วเนาะค่ะเนาะอืม ใส่กระถางหกนิ้วปั๊บ อ่าเขาก็ใส่ดินไปก่อน ใส่ดินไปก่อน จักน้อยหนึ่งเนาะจักบ่ถึงครึ่งก็ได้เนาะเพราะว่า อ่า อันนี้เนาะค่ะเนาะอ่ะ เอากะมาเบิง อ่าเอาบอนเขาออกจากกระถางเลย ค่ะวิธีเอาบอนออกจากกระถาง กะบีบบีบน้อยนึงเนาะค่ะเนาะบีบน้อยนึง อ่าเอามือเขาประคองไว้ต้นไว้เนาะ ให้แน่นๆเนาะค่ะเนาะนี่ออกง่ายๆค่ะนี่ รากสวยมากค่ะทุกคนรากสวยมากนะคะ นี่ใส่เลยเขาก็แน่น อันนี้มีแต่ใบก้ามปูล้วนเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ ที่นี่เขาก็เอาดิน อ่ะจัดให้ได้ที่ ก็เอาดินเข้ามา ใส่เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ แบบนี้ต้นไม้เขาก็สิบ่ช้ำเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ได้กระทบกระเทือนหากเขาปานใดเนาะ ไม่ได้กระทบกระเทือนรากสักเท่าไหร่นะคะ น้อยที่สุดนะคะ นี่ อ่า งามเด้อค่ะ เมียนบัว <laughs> ผู้ใด หรือว่า จังไดแม่กำนันว่างามเด้ อ่าบอนกาบต้นนี้เนาะ อันนี้เลี้ยวๆก็รดน้ำค่ะ ค่ะซ้ำนี่ค่ะแล้วก็เอาเขาไว้ในตู้คือเก่าเนาะ เอาเขาไว้ในตู้อบคือเก่าดอกจ้ะเนาะที่กิ่งแล้วเขาอยู่นอกตู้ก็ได้เด้ค่ะ เลี้ยงเลี้ยงนอกตู้ก็ได้เนาะสำหรับบอนกาบ บอนกาบก็เป็นบอนอีหยังที่ก็เป็นบอนที่ง่ายซ่า ค่ะง่ายซ่าเลี้ยงยากแน่จักหน่อยอยู่ ค่ะก็เลย ก็เลยยังบ่ทันได้เอาออกจากตู้อบเนาะค่ะเนาะก็ยังเอาใส่อยู่ แต่ว่ามันก็ ก็สมควรแก่เวลาเนาะถึงสิซ่าแต่ก็สวยนะ สำหรับคลิปนี้แม่กำนันก็เอาบอนกาบงามๆงามๆมาสู่เบิงเนาะค่ะเนาะมาให้เบิงค่ะ ค่ะ ถ้าถึงใจก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะกดติดตามแม่กำนันน้ำเด้อค่ะเด้อฝากติดตามเพจแม่กำนัน สตอรี่น้ำแน่ถ้าสนใจบอนสีไม้มงคล ก็ อ่าทักแม่กำนันมาได้เด้อค่ะเด้อ ทักทางเพจก็ได้ค่ะเพจแม่กำนันก็ได้ค่ะขอบคุณที่รับชมเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้แม่กำนันไปก่อนเด้อค่ะคลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ